Idea for Life Channel ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาผสม ดินนะครับ ดินสูตรพื้นฐาน เอาไว้ใช้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกผัก เอาไปกินนะครับ ช่วงนี้ช่องจะนำเสนอเกี่ยวกับพวกต้นไม้ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับนะก็จะเปลี่ยนสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ให้อยู่ในแนวของไอเดีย ในการใช้ชีวิต นะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องปลูกผักกินเองที่บ้านแหละเดี๋ยววันนี้จะมาบอกสูตร ผสมดินแล้วกันที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ ปลูกแล้วได้กินนะครับนะไม่ใช่ปลูกแล้วไม่ได้กิน นะถ้าหากว่าปลูกแล้วได้กินก็แปลว่าใช้ได้ผลนะครับนะพืช ที่ปลูกอยู่ไม่ว่าจะเป็นสลัดหรือว่าผักสวนครัวต่างๆ ตามที่ได้เห็นในคลิปไปนะครับ โอเค อีกประโยชน์ข้อหนึ่งก็คือสำหรับคนที่จะปลูกปริมาณเยอะๆนะเราไม่อยากไปซื้อดินถุงนะครับ เพราะว่าอาจจะสิ้นเปลืองหรือว่า ดินถุงอาจจะไม่ได้สเปคตามที่เราต้องการ เราก็สามารถที่จะ มาผสมปรุงเองได้นะครับนะขอเรียกว่าปรุงดินแล้วกันนะ ส่วนประกอบพื้นฐานเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ อันนี้เป็นขี้วัว เป็นดิน เป็นขุยมะพร้าวมะพร้าวสับแล้วก็แกลบ เผา นะครับ แล้วก็แกลบดิบ นะส่วนผสมทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นฐานนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำหมักขี้วัวนะครับ เอาไว้ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันหมาดๆนะ ทั้งหมดนี้นะครับไอตัวแกลบ ตัวนี้นะครับ ตัวข้าวเปลือกเนี่ยหรือว่าแกลบ ดิบตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ นะถ้าใส่ออกมาก็จะเป็นปุ๋ย นะครับ หลังจากที่ตัวดินเขาย่อยสลายแล้ว นะแต่ว่าในสูตรวันนี้เราจะไม่ผสมแกลบดิบนะ เราจะใช้แค่1 2 3 4 5 ตัวนี้ แล้วก็น้ำหมัก 1 ตัวนะครับนะ สูตรผสมดินพื้นฐานอันนี้นะครับ เป็นพื้นฐานนะ และหลังจากที่ผสมเสร็จแล้วเราก็หมักไว้สักเดือนหนึ่งนะครับ ใส่ถุงนี้นะ นี่ ใส่ถุงอันนี้นะครับ หรือว่าจะกองทิ้งไว้ก็ได้นะ ใส่ถุงแบบนี้ สักเดือนหนึ่งนะครับเราค่อยมาใช้นะ ดินก็จะมี สารอาหารแร่ธาตุแล้วก็อยู่ในสถานะ ความพร้อมนะที่จะเอาพืชลงปลูกได้นะครับนะแต่ถ้าผสมปุ๊บแล้วปลูกปั๊บเนี่ย พืชอาจจะมีปัญหาได้นะครับ อาการใบเหลือง อาการเฉาต่างๆนะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ให้หมักดิน เอาไว้ก่อนนะครับ สักประมาณ 1 เดือนนะครับ นะ1 เดือนขึ้นไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสม ที่เหลือก่อนนะครับ ส่วนผสมที่เหลือนี่มันก็จะเป็นใบก้ามปูตัวนี้นะครับ ใบก้ามปูแล้วก็ขี้ไส้เดือน 2 ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับนะอันนี้จะเป็นตัวเสริมแล้วกันนะแล้วแต่ว่าเราจะมีถ้ามีขี้ไส้เดือนก็ใส่ผสมไป ถ้ามีใบก้ามปูก็ใส่ผสมไปนะแล้วแต่นะครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะมาบอกวิธีปรุงนะผสมดินสูตรพื้นฐาน นะครับ นะก็จะเอาตัว ทั้ง6อย่างนี้นะครับ มีขุยมะพร้าวมะพร้าวสับดินธรรมดาตามบ้านเนี่ยนะที่เราขุดหามาได้ แล้วก็ขี้วัวแกบ เผานะครับ อัตราส่วน1:1นะครับ เราก็เอามาผสม ในกระมังคลุกได้เลยนะครับ นะเริ่มจากขี้วัว อัตราส่วน1:1นะครับ แล้วก็แกบเผา ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินนะครับ ดินธรรมดาตามบ้านเราได้เลย ถ้าใครชอบดินมากหน่อยก็ใส่2นะครับ ใส่2แต่ว่าในที่นี้ผมจะใส่แค่ อัตราส่วน1:1นะแต่ถ้าใครชอบดินเยอะหน่อยนะแบบชอบเก็บความชื้น ไว้มากๆหน่อยก็ใส่ดินเพิ่มเป็น2ส่วนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ อย่างสุดท้ายเลยก็เป็นตัวนี้นะครับมะพร้าวสับ นะมะพร้าวสับใส่ไปเลย นะครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เท่ากัน ตัวนี้จะเป็นดินสูตรพื้นฐานนะครับในความเป็นจริงเราอาจจะผสมเป็นกระสอบกระสอบก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เพื่อความสะดวกก็เลยมาแบ่ง ตักใส่ กระมังกระถางเล็กๆนะครับ เพื่อให้ดูอัตราส่วนเท่านั้นนะครับ นะหลังจากนั้นเราก็คลุกไปเลย นะสูตรนี้เอาไปใช้นะครับ ก็ปลูกได้ กินนะครับ ต้องพูดว่าได้กิน นะผมปลูก สายอินทรีย์นะ สายธรรมชาติจะไม่ผสม พวก สารเคมีต่างๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะใส่น้ำนะครับ น้ำที่ใส่ก็จะเป็นตัวจุลินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์ขี้วัวนะ ถ้าใครไม่มีจะเอา <coughs> น้ำหมัก EM น้ำหมัก จุลินทรีย์แสงอาทิตย์หรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับนะหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ถ้าหาไม่มีเลยนะครับถ้าหากว่าเราหาไม่ได้จริงๆนะพวกน้ำหมักอะไรพวกนี้ถ้าหาไม่ได้ก็จะใช้น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้เพราะว่าในขี้วัวนะครับมันก็มีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นอัตราส่วนในการผสมแล้วก็ กะกะเอาได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเทกะกะเอา นี่นะครับเราก็ใส่น้ำในฝักบัว ไปให้เต็มเลยนะครับเกือบเต็มนะเราก็ใส่อันนี้ นะกะกะเอานะครับ เห็นไหมมันแหว่งไปเท่านี้เห็นไหมผมใส่ไม่เยอะใส่หน่อยก็ได้นะ ใส่ยิ่งใส่มาก จุลินทรีย์ก็จะเยอะนะครับมากเกินไปก็เปลืองนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ ราดเลยนะครับ อย่าราดเยอะนะครับราดแค่พอให้มัน หมาดๆนะหมาดๆเดี๋ยวดูนะครับว่าหมาดยังไง นะถ้ามันยังดูแห้งๆเราก็ใส่ไปอีกได้นะครับ นะ ใส่จนกว่าเรากำนะแล้ว มันชื้นแต่ว่ามันไม่หยดนะเดี๋ยวดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับนะเราก็ลองมากำดูเห็นไหม ถ้าบีบแล้วมันจะต้องไม่มีน้ำหยดออกมานะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นก้อนนะ ก้อนแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่มีน้ำหยดออกมานะถ้ามีน้ำหยดออกมาแปลว่ามันแฉะไปนะ โอเคเมื่อได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับฮะต้องทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย โอเคแล้วนี่ก็คือกองดินที่ผมผสมมาไว้นะครับไว้ปลูก ผักนะปลูกพืชที่บ้านนะครับก็จะผสมไว้ทีละเยอะๆอย่างนี้นะแล้วก็หมักไว้1 เดือนนะครับขั้นต่ำนะให้พวก แกลบพวกอะไรพวกนี้มันย่อยสลายนะครับอีกอย่างหนึ่งดินมันจะได้ไม่ร้อนนะครับนะถ้าผสมเสร็จเราไปปลูกเลยเดี๋ยวดินมันร้อนนะครับเดี๋ยวพืชจะมีปัญหาเลือกใบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้ก็นะเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นดินที่หมักไว้แล้ว สูตรนี้ผมจะผสมพวกแกลบด้วยนะครับนะใครจะไม่ใส่แกลบก็ได้นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ที่ผมหมักไว้มันมีแกลบผสม นะอันนี้ก็หมักไว้ประมาณ น่าจะ2 เดือนได้แล้วครับ ก็จะมีกลิ่นดิน หอมฟุ้งเลยนะครับกลิ่นดินหอมฟุ้งแล้วพวกแกลบพวกอะไรเงี้ยมันก็จะย่อยสลายนะครับ กลายเป็น สีออกคล้ำๆดำๆนะ แล้วถ้าเอามือแตะๆดินมันก็จะเย็นนะครับ ดินมันจะไม่ร้อนนะแต่ถ้าเป็นกองใหม่อย่างเงี้ยเราหมักกองไว้ประมาณ ไม่เท่าไหร่นะครับ สัก พักใหญ่นะ มันก็พอเอามือไปจุ่มมันก็จะเริ่มร้อนๆนะครับ เพราะว่ามันเกิด กระบวนการย่อยสลายนะถ้าเราเอา ดินที่ผสมใหม่ๆไปปลูกเลย ต้นไม้จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้หมักไว้ขั้นต่ำ1 เดือนนะครับ อย่างดินอันเนี้ย ราวๆ2 เดือนนะครับ มันจะได้ประมาณนี้แหละ เราก็เอาดินพวกนี้เอาไปปลูกต้นไม้ตามที่เราต้องการนะ ส่วนขั้นตอนในการหมักก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ นะครับเอามาเททับเสริมไป นะครับ แล้วก็หาอะไรปิด ให้มิดชิดนะครับ กันแดด กันฝนอะไรแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วพอได้ที่นะเราก็ มาตักพวกนี้แหละเอาไปปลูกพืชปลูกอะไร นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับนะ อย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นเม็ดขนุนนะครับ ที่เพาะไว้เห็นไหม เราก็เอาดินที่ผสมนะครับ หมักไว้แล้วมาใส่ถุงดำแบบนี้แหละเห็นไหม แล้วก็ แยกต้นไม้มาปลูกแบบนี้นะครับเห็นไหม นะก็ดินตัวนี้ก็เป็นดินที่หมักไว้ดีแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เลยพืชก็สามารถที่จะดูดสารอาหาร แล้วก็ไม่ส่งผล ต่อระบบดูดซึมของรากนะครับ เพราะว่าดินได้ผ่านกระบวนการย่อยสลายจนเย็นตัวแล้วนะไม่ร้อนนะเพราะฉะนั้นพืชก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่เฉาไม่เหี่ยว แล้วก็ไม่ใบเหลืองนะครับ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะการ ผสมดินนะครับนำไปใช้ปลูก ต้นไม้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ไม่อยากไปซื้อดินถุงมาใช้ เพราะว่าต้องใช้ ดินปริมาณที่เยอะนะแล้วก็ อยากจะผสมดินใช้เองเพื่อให้ได้สเปคดินที่ต้องการก็หวังว่าคงจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับ